มองมืด ตาไม่ชัดเจน
เฮ้ยใครส่ง อะไรมา อันนี้ถ้าถ่ายคลิปอยู่นะยาย ตอนนี้ถึงตอนไหนแล้วนะ
โค้งหัวโค้ง หัวโค้งเข้าในเมือง
เผื่อเจอยาน ยานเอ่อยานยาน
ทางนู้นมาไหมทางนู้นเลี้ยวได้เลยมั้ง
ยานแบบ จานจานดาวเทียมเอ้ยไม่ใช่
มาไหม
ไม่มาไม่มา
จานบิน ไม่มาไม่มา กล้องสั่นกล้องสั่นเอากล้องสั่นด้วย เอาเดี๋ยว เข้าไป เดี๋ยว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 เอากล้องกล้อง เดี๋ยวแป๊บแป๊บเช็ดเช็ดกล้องวะ คือ
ไปทางไหนทางตรงเลย
เอา
เรือไปทางนี้
เอากล้องไม่มีสัญญาณเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดไป
ไปทางนี้ไม่ติดไฟแดง
มันซอยสองก็ต้องติดที่ป่าเลย
ขวาว่างไหมขวาขวาไม่ว่างขวาเลย
เออ
มาถ่าย
เครื่องนี้ก็
ขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วย
เครื่องก็มั่วเดี๋ยวแข่งกับเรา
สุ่มรางวัลก็ไม่ได้สุ่ม
รางวัลอะไรรู้
ดูไม่กี่ใบนี่
แม่งมันมาซื้อวันหลังกันทั้งปีเยอะแยะเลยรู้อย่างนี้ไม่ซื้อหรอกเอสเดี๋ยว
เนี่ย ถึงเลยตั้งชื่อในช่องว่าคนหมดอะไรตายอยากสองพันยี่สิบเอ็ดนะ
ตอนแรกมีสามใบเอสแม่
โอ้แถม
ข้างหน้าบ้านหน้าห้างมีใบเดียว
เออ
โอ้ยแถมคนอื่นซับเยอะด้วยต้องร้อยซับโอ้ยตาย
ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวจับ ไอ้ตัวนั้นมันไม่คุ้ม
ของเราต้องพันสองเจ็ดพันดูเจ็ดพัน
แล้วมันเสียกี่เปอร์เซ็นต์ รถเครื่องห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดพันวิว
คุ้มเหี้ยอะไรคนอื่นมาซื้อตอน
แต่ไม่
ห้าเปอร์เซ็นต์
หลังหมดทั้งเป็น
กดจ้า
ก็เสียอย่างดีก็
เย็ดแม่มาซื้อตอนหลังนี่เย็ดไม่ได้ทั้งพัดลมได้ทั้งโทรทัศน์ตอนแรกๆได้แต่น้ำตาลข้าวสาร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราถ้าได้โทรทัศน์เครื่องก็ดีเอา
คำหยาบทำไมออกอากาศไม่ได้
อืม
เก็บไว้สแปร์
เดี๋ยวเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้
ไม่แต่วันแรกเราเราเราไม่น่าซื้อเลยจริงๆนะตอนแรกอ่ะ
ลุกมาแล้วคนนี้ได้ได้
อืม
จะจับยังไงสองคนผู้หญิงทั้งเพได้
ฟุ
อืม
โอ้ย
ไอ้กำไอ้เจ้าของน่ะจับไอ้ผู้ชายนั่น
ดวงดวง
อะไรอะชื่อ
ผู้จัดการ
อืมเจ้าของมาเธอร์
คนนั้นเจ้าของไง
ดวง
อืม
คนนั้นเจ้าของไหมคนนั้น
ไม่ไม่ไม่เขาให้เจ้าของมาจับไม่ใช่ตัวนั้นจับ
ดวงหื่นเนาะ
เจ้าของมาเตอร์ประธาน
ได้แต่ผู้หญิงน่ะ
เออนั่นแหละ
ไม่รู้ใครไม่รู้
หื่นเกินไป ดวงเนี่ย
ตัวชายชื่ออะไรไม่รู้อืม
หื่นเกินไปน่ะดวงเนี่ยเอาไปให้ผู้หญิงทั้งนั้นเลย ผู้ชายนิด
ก็ยายก็ผู้หญิงจุดมือเอ้ย
โอ้ยแต่ผู้ชาย
สู้เขาไม่ได้
คือว่ามันต้องต้องได้
สองคนนี้มันก็มอง มันก็มองแปลกไปนะ
ที่จริงอะนะบัตรที่จับไม่ได้ไม่ได้นั้นนะนะมากวนอีกทีจับรางวัลย่อยๆอีกทีใช่ไหม
อืมอืม
แล้วผู้หญิงเอ่อผู้ชายสองคนมันก็มันก็แปลกปะล่ะ อ๋อเดี๋ยว คำแนะนำดีๆโอเคโอเครู้รู้รู้ โอ้ยแต่เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ร้อยอมนมาไหม
ไม่รู้มันเพราะเราไม่ได้ซื้ออะไรบอกว่าไม่ได้ซื้ออะไรเราไม่ซื้อ
ยังไม่มาเลย
คำแนะนำดีๆจบ
ยังไม่กระบอกที
จบเฮ